โอเค จบ
อ้าว ท่านบิสคอตตัดจบเลยเหรอครับ นี่เรายังเหลืออีก5ข้อเลยนะครับ
พอละ
ทำไมอะครับ
ใช่สิ ก็คนติดตามช่องเรามีแต่คนดีทั้งนั้นเลย
อ่ะหมายความว่าไงครับ
ก็เนี่ยดูสิ มีแต่คนบอกว่าไม่เคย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  เขาไม่เคยโดดเรียนกันอะเราทำไปเขาก็ไม่อิน แล้วก็มีคนอ่านคำที่เราเขียนว่ายาก แล้วก็จุดสองจุดอะเป็นยากะด้วย
แต่ท่านบิทคอตเคยบอกว่าถึงเขาไม่เคยทำเขาก็สามารถสนุกไปกับเรื่องราวของเราก็ได้ไม่ใช่เหรอครับ
นั่นมันก็ใช่ แต่
แต่อะไรครับ
ผมขี้เกียจแล้วนะสิ
เออ
แล้วก็ไม่อยากจะแนะนำวิธีที่ไม่ดีให้กับคนที่ยังไม่เคยโดดด้วย อย่างเช่น มีคนบอกว่า โดดไปขี้ โดดไปเล่นน้ำ โดดไปกินมะม่วงกับเพื่อน3คน หรือวิ่งออกนอกโรงเรียนไปเลย
แต่
ไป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 เก็บของกลับบ้านแล้วไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาทำต่อ
อ่ะ
อ้าว เรายังไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย